มาดูกราฟทองกันนะครับวันนี้ Price Action ฝั่ง sell ใน Day สร้างสำเร็จนะครับ ชนรับไปสองรับ แล้ว H4 ตั้งแต่เมื่อวานสร้าง Price Action สำเร็จแล้วก็ถูกทำลาย ถูกทำลายแล้วตอนนี้ ฝั่ง sell ถูกทำลาย แต่ฝั่ง sell ก็มาทำลายรับเช่นกัน ก็คือฝั่ง sell ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้กราฟยกขึ้นไป ยกขึ้นไปเลยต้าน H4 ผ่านไส้ แต่ยังไม่ถึงอีกรับก็คือแถวนี้คือจุด sell จุด sell แล้วก็จุด TP ก็คือไส้ก่อนหน้าก็คือไส้นี้นะครับ อันนี้คือเก็บสั้นนะครับ เรามาดู H1 H1 กราฟไปชนรับสำคัญ ชนรับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา ชนต้าน แล้วก็ผ่านไส้มา ก็หาจุด sell เพราะว่ามันสูงกว่าไส้ของ H4 ด้วยนะครับ แล้วมันก็มาแถวๆไส้นี้คืนนะครับ นี่คือจุด TP